ป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ วันนี้เรามา ทำอะไรดีครับ วันนี้มา ลงเกมนะครับผม test ซะหน่อยนะฮะ มากมายนะครับ ฮาร์ดดิสก์6 7ลูกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับบอกเยอะนะครับ มาแนวนี้นะครับ ต้องมีการทดสอบนะครับ ก็ ก่อนเดินนะครับ ก็ต้องปิด แอนตี้ไวรัสนะครับ อาจจะไม่ชัดนะกล้อง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาวัดอุณหภูมิการทำงานของเครื่องไปด้วยนะ อยู่ประมาณนี้นะครับณตอนนี้20 กว่าองศาครับ ก็จะ ตัวไหนดีนะครับ เวลาลงเกมเราก็ ดูตัวเกมดูพื้นที่นะครับ ตัวนี้ของผมอยู่ที่ 2 เทนะครับผม ก็ เกือบเต็มทุกไดละ 2 เทแบ่งเป็น2ได ข้างในนี้ก็ อันนี้เป็นตัวลงนะ ก็เกมเต็มๆนะครับ จัดให้ ออฟไลน์นะครับ ไม่ต่อเน็ตก็เล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอาไปนี่พร้อมลุยนะครับ สนใจทักทายกันมา ตัวบล็อกน้ำนะครับ ผมก็มีนะเพราะว่าพอดีผมไม่ได้ใส่ผมถอดบ่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ พอดีผมถอดอุปกรณ์เช็คบ่อยนะครับ อาจจะมีการทดสอบบ่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่บล็อกน้ำกับตัว การ์ดจอนะครับ GPU หรือว่าการ์ดจอ ก็เลย ถ้าใส่การ์ดจอเนี่ยจะ รื้อลำบากนะครับ ก็เลยต้องใส่เป็นตัว ที่มาจากโรงงาน แต่สำหรับตัวนี้ก็ Extreme Gaming นี้ค่อนข้างสวยนะไฟ RGB พัดลมนี่หมุนไปคนละทางครับ เพื่อที่จะระบายทิศทางลม ดีและแรงขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้กิกะไบต์ว่างั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ เป่าได้แรงขึ้นนะ คนละข้างเลย ระบายความร้อนออกจากตัว GPU ได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวการ์ดนี้เย็น ก็ แน่นอนเย็นก็ใช้ได้นานนะครับผม ก็ไม่มีการค้างนะครับ ใช้ได้นาน ความทนต้อง มาฝั่ง Gigabyte ครับการ์ดโดยส่วนใหญ่นี่ค่อนข้างจะทนนะทำออกมาได้ทน แต่ว่าหลายๆค่ายก็ทำมาดีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูก็ ในส่วนของ Gigabyte เขาก็ทำมาได้ทนนะ ส่วนของ CPU Intel หรือตัว CPU Intel เนี่ยก็มีข้อดีกับ แรมรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ค่อยเลือกแรมนะครับ เสถียรเกือบทุกตัวนะครับ อันนี้ ค่ายอื่นก็มี ก็ว่ากันไปครับดูเป็นตัวๆไป ตัวเป็นรุ่นๆไปนะ อันนี้ก็ดูรายละเอียดกันเอง นี่ก็ จัดการระบบไฟก็คงต้องเป็น ตัวนี้นะ มาตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมโหลดมาแล้วผม เดี๋ยวมาลองกันดู ว่า เกมไหนเกมอะไร นี่นะครับ บางทีเราโหลดมานะครับ เราไม่รู้จะลงยังไงนะ ก็ ไม่ยากครับประมาณนี้นะรายละเอียด เราก็คลิก install ได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ เรามาดูว่ามีแคกไหมเดี๋ยวดูก่อน ฟับ ตัวนี้น้ำยาก็โอเคนะลิขิต มาดูพื้นที่ก่อนนะ2 เทนี่จะเต็มแล้วครับ นี่เดี๋ยว ขอตั้งอันนี้ไปก่อนฮะเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อทีหลัง ดูเกมก่อนโหลดมาเยอะจำไม่ได้ ปั๊บ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับเดี๋ยวลองตั้งก่อน อ๋อต้องไปเลือกพาร์ทก่อนนะว่าจะลงตรงไหนนะสำหรับตัวนี้ ฟับ ที่ผมตั้งไว้นี่นะก็ลงไป เสร็จเลือกไดเลือกพาร์ทเลือกที่ที่เราจะติดตั้งก็ install นะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะไปไว้ตรงไหนนะ install ก็ลงไป เดี๋ยวมันจะลงให้นะ มานี้นะครับ สำหรับตัว ถีบตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่สูงนะ เห็นไหมครับว่า CPU เป็นระบบออโต้ของ Intel จะ ถ้าอยากใช้ยาวก็ลองดูนะครับ จริงๆมันจะวิ่งไปที่ 4.3 4.4 นะครับที่ผมใช้คือใช้งานมาก คือวิ่งที่ 3 กว่านี้ 3.8 นี่คือแบบสุดๆนะครับ แบบโอ้โห คือมันต้องดูงานนะครับ มันไม่จำเป็นต้องวิ่งขนาดนั้นนะ มันก็จะ ทำงานแบบออโต้นะครับ คือประหยัดพลังงานไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราใช้ได้นานนะ นี่นะครับเราดู speed ฝั่งนี้นะตรงนี้นะ ก็ดูตัวถ้าเป็นตัวเลขชัดๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็อุณหภูมิ นี่นะลองดู เขา การใช้งาน เราอยากใช้ยาวๆก็ พิจารณาดูการทำงานของพวกอุปกรณ์ นี่นะผมก็จะลงทิ้งไว้นะประมาณนี้ลงไม่นานครับตัวนี้ แป๊บเดียวครับ เครื่องแรงนะครับเครื่องแรงตัวนี้6 core 12 thread นะครับผม L3 15 เมกครับ ข้อมูลตรงนี้สำคัญนะครับผม14 นาโนนะครับ14 nm นะครับนาโน เทคโนโลยีล่าสุด Intel TDP นะครับก็กินไปอยู่ที่140 วัตต์นะครับ ตัว CDX นะแป๊บเดียวนะ82ไปเสร็จแล้วนะ ท่านไหนสนใจทักทายกันมาได้นะครับ เกมเต็ม2เทนะครับเหลือนิดเดียวสำหรับ ท่านไหนจะลงออฟไลน์ ก็ นี่นะครับผมก็ ไม่ได้ใส่ ว่าบางทีผมถอด test อุปกรณ์นะอย่างที่บอก โอเคนะครับนี่เสร็จแล้วนะฮะเราก็ มาดูกัน ครับตัวนี้โหลดมาก็ ต้องกลับไปดูซิว่าให้ลงอะไร เดี๋ยว copy ไปนะ ไปวางดูสิ อ๋อไม่ใช่นะตัวนี้ น่าจะเล่นได้เลย ลองดูดิ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เล่นได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับ ลง ท่านไหนสนใจมาก็ ทักทายกันมาลงกันได้ จัดกันไปออฟไลน์ โอเคนะครับยาวแล้วคลิปผมไม่ค่อยตัดต่อนะวันนี้ยาวเลยนะ โอเค ร้านป๋องซุปเปอร์นะครับตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรี